สวัสดีครับ ผมเมฆจาก Subaru Signature ครับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องลมยางของ Subaru กันนะครับ ว่าลูกค้าควรเติมเท่าไหร่ เห็นลูกค้าหลายคนสงสัยเข้ามา เรามาคลายข้อสงสัยกัน เริ่มจากสเปคยางกันก่อนเลย สเปคยางของ Subaru ตัวนี้ที่เป็น Forester จะเป็นขอบ 18 ขนาดยางจะเป็น 225 60 นะครับเฮ้ย225 55 ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทุกล้อเป็นขอบยางที่ เท่ากันทั้งหมดเลย นะครับ ลองดู สเปคลมยางถ้าลูกค้าอยากดูจริงๆ ลูกค้าเปิดประตูฝั่งคนนั่งเข้ามา จะมีแปะอยู่ที่ข้างประตู แปะอยู่ที่ข้างประตูเห็นไหมครับ จะมีบอกรายละเอียดเกือบทั้งหมด แต่เรื่องเปอร์เซ็นต์ ของลมยางครับ จะวัดเป็นค่าที่เราต้องมาคำนวณเอาเองนะครับ เริ่มจากแถวบนสุดเนี่ยครับ จะมีผู้โดยสารอยู่ 3 คนพร้อมกระเป๋าเดินทาง 1 ใบ ค่าที่เขาคำนวณมาคือ 230 ใช่ไหมครับ หรือ 2.3 คือ 2.3 ตัวนี้เราคูณเข้าไปที่ 14.5 ด้านหน้าเราจะเติมอยู่ที่ 33 ลมยางนะครับ ส่วนด้านหลังอยู่ที่ 2.2 เราจะเติมอยู่ที่ 32 นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไปจำนวนคน 5 คนเต็มเลย พร้อมกระเป๋าเดินทางอีก 3-4 ใบขึ้นไป เติมเท่ากันได้เลยคือ 2.3 คูณออกมาทั้งหมดจะอยู่ที่ 33 ทั้งคู่ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจที่ไปติดแหลกด้านหลังที่ใส่ขนของเพิ่ม ลมยางด้านหน้าเท่าเดิม แต่ด้านหลังไปที่ 2.7 คำนวณออกมาให้แล้วจะอยู่ที่ 39 ลมยางนะครับ 39 ปอนด์เข้าไปเติมได้ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ล้อยางอะไหล่ เราควรเช็คบ้างนะครับ จะอยู่ที่ 2.9 เราเติมไปได้เลยประมาณสัก 37 38 เติมไปเลยนะครับ เผื่อไว้ เผื่อลมออกอะไรด้วยนะครับ แล้วส่วนตัว XV ที่ผมไปคำนวณมาให้ ข้อต่างไม่ต่างกันมากนะครับ จะมีแค่ต่างกันประมาณสักปอนด์2ปอนด์ถ้าลูกค้าสนใจไงคือ คูณที่ 1.4 เข้าไป 14.5% นะครับ เพื่อที่จะได้ตามลมยางขนาดปอนด์ที่เราเข้าไปเติมตามปั๊มตามอะไรจะกดเป็นลมปอนด์ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ช่วยให้ลูกค้า คลายข้อสงสัยแล้วก็บอกตัวเลขที่เป๊ะๆได้เลยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ทาง Subaru Signature มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวเมฆก็จะมาพูดให้ฟังกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ